สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิวกกอกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับ
กับออมสินน้อยจ้าเอ
จ้า จ้า
เออน่ะน่ะน่ะโอ้ยเจ๊หาเฮใส่หลาน เดี๋ยวเอสก็จะ มาช้อนกุ้งเหมือนเดิม นู่นน้องนุ้งนิกอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน
แม่น้องออมสินเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนปะไปดูนู่นดีกว่า มา เขาได้ปลากระสูบใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะพาเอสเตอร์มาอยู่
อืม
พรุ่งนี้ จัดเลยไหม
เดี๋ยวเราพาไปช้อนกุ้งกันนะครับวันนี้ ซ่อมสวิงมาเรียบร้อย
ใช่ <laughs> ซ่อมมาแล้วเรียบร้อย โอเคอยู่
โอเค
นี่ ว้าวจ้วงหนึ่ง เห็นเห็นเขาปะ
เห็น
นู่นอ่ะ คนตกปลาเขาได้ปลาตัวใหญ่มาก <laughs> สุดยอด
ได้ปะ
ได้อยู่ เนี่ย เอาลงไปไม่ถึงมัน เอ๊ะสามสี่ตัวแต่เห็นแล้วบอก
อ๋อ
เดี๋ยวเขาได้มาดู
เอ้ยวิว โอ้ยน้อยนี่เม
เต๊ะอย่างนี้ป้าไม่ได้กินข้าวเด้อ เออ โอ้ย
เป็นไง
ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะเท่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋อไปตรงโน้นดีกว่า
อืม ก็เลย ป่าเหรอ ได้ป่าอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
ออมสินออมสินดูนี่ ออมสินดูนี่
ปาด
ปลาออมสินนี่ เห็นมั้นี่ เห็นกุ้งมั้
อื
ปลา
ม
ว้าย
ในหลายขนาด
อืม
เพิ่งย้ายลงมานะครับน้องนิกอยู่ฝั่งนู้นนะ คนละฝั่งกัน ตามไปดู <coughs> จ้วงจ้วงจ้วง
ตรงนี้เป็นไงอ่ะ ไม่เด็กไทย
โอ้ย
อุ้ย ได้อยู่เด้อ
เอาละเอาละ
หูได้ตัวใหญ่ด้วยนะ นี่นี่
ฝั่งนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนมานะ
ใช่ใช่เรา
ก็เลย
นี่ได้ตัวใหญ่อยู่นะ
มีตัวใหญ่อ่า
ช้อนเล่นๆเมื่อกี้ช้อนดูแบบ
เล่นๆอ่าทีทีนี้ช้อนจริงนะไม่ได้สักตัว
เล่นๆ จะว่าจังสั่นแหม
ฮึบ อืมตัวใหญ่
ใหญ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ได้ไม่เยอะ
มันลื่นมากๆเลยนะ ตัวใหญ่แต่ได้ไม่เยอะดูดิ
อืม
เนี่ย
ยังหายังมาท่านออกมา
อืม เขายังมาทันหูว่าเพิ่นอยู่หูใด
อ่า
กุ้งอยู่รูไหน
ไป ออมสิน นี่นี่เบิ้งกุ้งเนี่ยออมสิน อืม
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมจุ้งไหม
อืม
หืม
อืม
เห็นจุ้งไหมเนี่ยกระโดดเด้งๆเลย
จิตตับกุ้งบ่อยละ
กระโดดดึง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 กระกุ้งเด้ง
อืม
อย่างวะ
ได้ปะเฮ้ย
เริ่มส่งตัว
กระดีดดิ้ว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 กระกุ้งเด้ง
แม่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  ให้ส่ง
ชัน
นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดู
อ๋อ เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะ
ฝั่งนู้นก็มีคนมา ลงแหนะครับ ตึกแหย่ามมันขึ้น หาอยู่หากินเหมือนกันนะ ฟ้าไหลหลี
ไหนโอ้ย เด็ดออกมือเดี๋ยวนะ นี่
อืม
นี่มัน กระดองออก
โอเคหากันต่อ
ไป
เป็นไง ปู
ดูดูดู
ปูอีปูอีปู
โอ้ยอีปูยังเดี๋ยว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  นี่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  ออกไป
นี่แต่ใบไม้อุ้ย
มันโอ้ ย
อ๋อ
อย่าว่าเด้อ
มันก็หมานป่านนี้แล้วเนาะ
พี่พี่เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อนนะทุกคน จ้าต่อ เอาไตเสียไปใช้ไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราเอาใบไม้ออกก่อน มัน มันอยู่น้ำไม่ลึกนะ
อ๋อ
ตื้นๆนิดนึง
ไม่ตื้นนิดนึงอะตื้นเลยแหละ
ตื้นเลย นี่
อ๋อ
มาผุน
นี่ตัวไงดอง
แมนดองดองเดี๋ยว
ดองหนี
มันดองหนีนะคะทุกคนไม่ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นเลยนะ
อืม เอาเอาจับไปเลย
นี่
อืม แรงๆมากนี่เริ่มมัน
มัน
เพราะว่ามันออกมาหากินเนาะ
ใช่ นี่ไง
อ๋อ
ค่ะและนี่คือกุ้งของเรา เราอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบบางช่วงบางตอนนะคะ ดูนี่เดี๋ยวจะจับขึ้นมาให้ดู
ใส่ใส่เบิ้งน้ำแนว เบิ้งน้ำแนวเบิ้งน้ำแนว
นี่
คิดแนวมันต่ำหัวคน
เห็นบ่ เห็นบ่กุ้งนี่ตัวอุ้ยตัวโตมากนี่เดี๋ยว
เอามือมา
มือมามือมา มือมาจับเร็วๆเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ออกมาออกมาเอา เอาบอ
อืมเบิ่งเรามีปลาไปแล้ว
หืม นี่นี่นี่ออมสินะ อาหยิบอะไรหนูอยากได้ตัวไหนอะ ตัวโตน
ว้าว ไป
กำลังพิจารณา
โอเคนะ
ค่ะเราก็จะทำเมนูตำกันนะคะอืม
โอ้ เยอะมาก สองคนนะอันนี้สองคน
สองคนนะคะสองคนนี้คนเดียวนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ถ้าเอาขึ้นได้ว่าต้องฟื้นต้องดีใจ
เออค่ะก็สำหรับคลิปนี้ได้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็ไอเต๋อด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บ ไป